จากการรับแจ้งความนะคะ ผู้เสียหายหลายคนมักจะบอกว่าก่อนโอนเงินเนี่ย ฉันก็ได้ตรวจสอบชื่อเจ้าของบัญชีดีแล้วนะ โดยการเอาชื่อเจ้าของบัญชีเนี่ยไปค้นหาใน Google ก็ไม่เจอประวัติการโกงเลย แสดงว่าไม่ใช่คนร้ายอย่างแน่นอน คลิปนี้นะคะจะมาเฉลยให้ทุกคนเข้าใจว่า สมัยนี้ดูแค่นี้ไม่ถือว่าเป็นการตรวจสอบที่ดีอีกต่อไปแล้ว เพราะอะไร เพราะมีการซื้อขายบัญชี หรือว่ารับจ้างเปิดบัญชีกันอยู่ตลอดเวลานะคะ ต้องย้ำว่าตลอดเวลา ไม่ใช่เป็นรายวันนะ เป็นรายนาที เป็นรายชั่วโมงกันเลยทีเดียว ตามช่องทางต่างๆ เช่น กลุ่ม Facebook หรือว่าเพจ Facebook บางคนที่เปิดไม่เป็นก็จะมีคนมาสอนให้ ถือว่าง่ายมากนะคะ เมื่อเปิดบัญชีเสร็จแล้วก็รับเงินค่าเปิดบัญชีไป พวกนี้จะถือว่าเป็นบัญชีม้าใหม่ที่ยังไม่ทันได้หลอกใคร เกิดใหม่เร็วจนกระทั่ง Google เนี่ยบันทึกประวัติคนพวกนี้ไว้ไม่ทันเลย